คะเราก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเชื่อมนะคะนี่เนาะ ใต้แขน อันนี้เป็นลายเป็นอีกดอกหนึ่งเพิ่มอีกดอกหนึ่ง ใครจะเพิ่มอีกสองดอกก็ได้นะคะก็สี่เพิ่มตรงนี้ ดอกหนึ่งก็จะได้ดอกหนึ่งจะได้ ได้สองก็คือถ้าเป็นสี่ห่วงค่ะสี่ห่วงต่อดอกหนึ่ง ถ้าใครเพิ่มสองดอกสองห่วงเอ้ยสองดอกก็แปดห่วงนะคะพูดผิดพูดถูกเนาะ นี่นะคะอีกข้างหนึ่งเนาะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ไซส์สามสิบหก ยืดได้อีกนะคะยืดได้อีกถ้ารีดอีกก็ เนี่ยค่ะ สามสี่สามหกสามแปด บางคนก็จะแบบหน้าอกใหญ่แต่ตัวเล็กก็ได้ใส่ได้ นะมันก็แล้วแต่ ไอ้นี่ผ้าด้วยไหมด้วยเนี่ยค่ะไหมม้วนหนึ่งไหมม้วนหนึ่งได้มาประมาณนี้ยังไม่ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกเนี่ย อ่าคือไหมม้วนหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยค่ะเอ้ยเก้าห้าสิบกรัมโอ้ทำไมพูดผิดพูดถูกอันนี้ห้าสิบกรัมนะคะเนี่ยนี่ ห้าสิบกรัมอันนี้ได้มาเท่านี้แล้วยังไม่หมดอันนี้เตรียมไว้เผื่อเผื่อได้ใช้ นะคะ ก็ใส่ใช้สองม้วน ห้าสิบกรัมเผื่อไว้สองม้วนอันนี้ค่ะ ได้มาแล้วนี่ ก็ได้ถือว่าได้เยอะนะคะไหมถักง่ายได้เร็วด้วยไหม ไหม summer ค่ะ แล้วก็ขึ้นลายดีด้วย แต่ไม่ใช่ไหมวีนัสนะคะ เนี่ยขึ้นลายดีมากเลย ไอของจริงสวยมากเลยค่ะ ขึ้นลายดีมากขึ้นขึ้นเป็นลายดีมาก อันนี้ไม่ได้รีดนะคะ อ่ะมาว่าของเราต่อเนาะ ถึงไหนแล้ว สั่งจากคนในกลุ่มอะค่ะแต่จำไม่ได้ว่าใครนานแล้วชอบมากเลยไหมอันเนี้ย ใช้เส้นเดียวขึ้นลายได้เลย อัพ เลื่อนต่ำลงมาก่อน <coughs> เราเชื่อมมาให้ดูใหม่นะคะ นี่นะ เอานี้ออกไปมันจะมองไม่เห็นชัด นี่ค่ะตอนที่เราเชื่อมเนาะ แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้เนาะ แล้วก็ C ขึ้นมา ปั๊บ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงตรงนี้ค่ะ X อย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่โซ่สี่นะคะ แล้วก็มานี่เลย หนึ่ง นี่นะคะ F สอง F สอง F สาม F สี่ F ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำตามแผงลายทำแบบเป็นลายไปเลยค่ะหนึ่ง X สอง X สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ X หนึ่ง ลูกก็ไม่สบาย X สอง X สาม I I แต่อยู่แต่บ้านนะไม่ได้ไปไหน I ไม่เป็นโคโรนาไวรัส ไอไข้ขึ้น แต่ไปตรวจแล้วไม่ใช่โคโรนา สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ที่เราขึ้นต้นมานี่เนาะ นี่คือขึ้นต้นมัน เอามามาร์กไว้ก็ได้ค่ะ ที่เรา X ขึ้นมาเป็นแถวแรก หา หาอุปกรณ์มาร์กก่อนอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่เราจะทำเป็นวงกลมนะคะ ที่เราแลนด์มาร์กสวยนะ เพราะว่ามันจะได้มาต่อกันเชื่อมกัน ถักไปจน ถักแบบนี้ค่ะ ถักไปจนถึงไออันนี้อันที่สองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่าพอมาถึงรักแร้ด้านนี้นะคะ อันนี้โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ ส่วนของนางก็จะเอามาจิ้มตรงนี้ x หนึ่ง x สอง ตรง x นะคะ อันที่สามก็มาตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ขึ้นลายดอกเลย ขึ้นช่อดอกเลย สอง F สาม F ตรงกลาง สี่ F ห้า F แบบนี้นะคะ ก็โซ่สี่ สอง สาม สี่ แล้วก็มาเอา x x ข้างนอกนะคะ นี่นี่ให้ดูใหม่ นางเอา x ข้างนอกตรงนี้นะคะ ข้างนอกอันนึง ปึ๊บ หนึ่ง x แล้วก็ x ที่สอง ก็ ตรงกับ f และ x ที่สาม ก็ตรงกับ x หนึ่ง สาม x หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า เนี่ยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็ สาม x นี่ก็ สาม x นี่ก็โซ่สี่ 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 ถักไปแบบนี้นะคะ จนมาถึง จุดเชื่อมบรรจบกันนะคะ แล้วมาดูกันอีกที จะถึงจุดเชื่อมถึงหรือจุดบรรจบแล้วนะคะ นี่โซ่สี่นะคะ แล้วก็ x ตรงนี้ค่ะ x หนึ่ง x สอง แล้วก็ x สาม ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ เอาตรงในห่วงนี้นะคะ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า แล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ ของนาง ก็มาเอา x หนึ่ง ปั๊บ แล้วก็ C เชื่อมไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้ดูเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะ ให้ดูใหม่ก็ได้ นี่นะคะ เอามา x ตรงนี้ก่อน นี่ x ตรงนี้ ตับ x หนึ่ง แล้วก็ จิ้มมาตรงนี้เลยนะคะ C ปั๊บขึ้นมา ทีนี้ก็ โซ่หนึ่ง แล้วก็เอาลงที่เดิม เป็น x หนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็ขึ้นลายเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง F สอง F สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ F หนึ่ง F สอง F สาม เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ โซ่สี่นะคะ แล้วก็มา X ตรงกลาง ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาแบ่งช่วง F นะคะ หนึ่ง ไปเหลือตรงนี้จะเห็นชัดๆ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็มาร์กไว้เหมือนเดิม ปึ๊บ อันแรก เนี่ย นี่นะคะ ถักไปจนรอบเลยค่ะ จุดเชื่อมเราจะบอกอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ จะถึงจุดเชื่อมแล้วเนาะ อันนี้โซ่สี่นะคะ แล้วก็ C มาเลยค่ะ ครับ นี่นะคะ C ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิม โซ่หนึ่ง เราลงมาปุ๊บ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราเอาโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง อ่า ผิด ผิดเอาใหม่นะคะ โซ่สี่นะคะ อันนี้นะ โซ่สี่ วันนี้พูดผิดพูดถูกแล้วก็ทำเองแล้วก็งงเอง หนึ่ง F สอง F สาม F นะคะ นี่นะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็เจ็ด F นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F โซ่สอง สอง F สาม F แบบนี้นะคะ นี่ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำถักแบบลายไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ก็มาจิ้ม X ที่เดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F ลูกก็ไอไอคลิปตั้งแต่คลิปที่สิบแล้วลูกไอไอ อยู่ข้างกันตลอด ตัวติดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แบบนี้นะคะ ถักแบบพังลายตามลายนี่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนรอบจนได้ความยาวตามลำตัวที่ต้องการนะคะ ถักไปเรื่อยๆจนครบรอบแล้ว ไม่มีอะไรยากแล้วค่ะ อุ๊ย
Quand t'as fini de tu peux jouer avec moi?
นี่นะคะ นางถักมาเรื่อยๆจนนางได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ ของนางมันตัวเล็กตัวคนไซส์เล็กอะค่ะ แล้วก็เอาแบบเป็นแบบใส่กับผ้าถุงได้ใส่กับกางเกงยีนได้แม่นางไม่เอาความยาวมาก แนะนำนะคะ จะพอดีสำหรับทุกคนแต่ของนางจะ special หน่อยจะเอาเอวลอยนิดๆก็เลยไม่เอาเยอะ ของนางเอาจากตรงนี้มาก็ไม่อึ๊บให้ดู ของนางเอาจากตรงนี้มานะคะนี่ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดของนางเอาแค่สิบเอ็ดดอกแต่แนะนำทุกคนเอาสิบสองดอกจะพอดีนะคะเพราะของนางจะเอาแบบ แอบเซ็กซี่นิดๆให้มันให้มันเห็นตรง ตรงเนื้อด้านเอวนิดๆแต่ว่าใส่กับผ้าถุงพอดีของนาง เนี่ยนะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแนะนำทุกคนสิบสองนะคะแต่ส่วนด้านหลังของนางก็จะเป็นสิบสองก็แนะนำทุกคนเอาสิบสามด้านหลังอันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองถ้าทุกคนก็จะเป็นสิบสามด้านหลังสิบสาม ด้านหน้าสิบสอง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นางก็พอแค่นี้นะคะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ รับรองว่านางจะพา เพื่อนๆทำเสื้อตัวที่ Adapt Apply ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะและจะมารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย